เอาละมาในข้อที่3นะครับ เป็นเรื่องของการเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ เป็นเรื่องของการให้โจทย์ของการคูณมาแล้ว ผลคูณนะครับ เอามาทำการเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ตรงนี้ครับ โจทย์มีอยู่3ข้อนี้อันไหนน้อยที่สุด ก็เอามาใส่เป็นตัวแรกนะครับ รองลงมาแล้วก็ตัวสุดท้ายจะต้องมากที่สุดนะครับ ก็ใช้หลักการเดียวกัน เพราะเขาบอกว่า ใช้ความรู้สึกนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันไม่ต้องคำนวณนะครับ ดังนั้นเราหาให้เจอนะครับว่าตรงจุดไหนที่มันเป็นจุดสังเกตนะครับ เราสังเกตว่า 32 เห็นไหมครับ เท่ากันครับ ฉะนั้นตัวคูณที่มีค่าน้อยที่สุด จะมีค่าน้อยครับ ดังนั้นอะไรน้อยที่สุดครับ 13 นะ ฉะนั้น 32 คูณ 13 นั่นเองครับ ถัดมาก็จะเป็น 15 คูณ 32 ถูกต้องไหม 32 เป็นหลักนะครับ แล้วก็เป็น 18 คูณ 32 32 จะเป็นจุดสังเกตหลัก แล้วก็ตัวตัดสินใจจะเป็น ตัวเลขที่เป็นตัวคูณอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่น้อยที่สุดจะได้ผลคูณที่น้อยที่สุดนะครับ ก็คือ 13 รองลงมาก็ 15 และมากที่สุดจะกลายเป็น 18 นะครับ เรียงจากน้อยไปหามากครับ ได้นะ ได้หลักการแล้วครับ ฉะนั้นตัวที่เหมือนกันในข้อที่2ก็คือ 2 ย่อยนะ ตรงนี้ครับ 1,516 ฉะนั้นเราเห็นอะไรน้อยที่สุดครับ เพราะเราจะเรียงจากน้อยไปหามาก 3 น้อยที่สุด ต่อไปเป็น 5 นะครับ 3 แล้วเป็น 5 ครับ 5 เป็นอันดับที่2 นะ 3 เป็นอันดับที่ 1 แล้วก็ 6 เป็นอันดับที่ 3 แล้วก็ 8 เป็นอันดับที่ 4 ก็จะเป็นอะไรครับ 1,516 คูณ 3 ต่อมาก็เป็นคูณ 5 เนาะ 1,516 คูณ 5 ครับ แล้วก็ 6 ครับ มันสลับตำแหน่งกันได้ มันก็คือ 1,516 คูณ 6 นั่นแหละครับ แต่เขียนเป็น 6 คูณ 1,516 นะครับ แล้วก็เป็น 8 คูณด้วย 1,516 เห็นไหมครับ เราเรียงลำดับได้โดยไม่ต้องคำนวณเลยนะครับ เสร็จไป 2 ข้อแล้ว มาดูข้อที่ 3 เลยนะครับ ข้อที่ 3 ย่อย จุดสังเกตคืออะไรครับ จุดสังเกตเราจะสังเกตเห็นนะครับว่า 42 เท่ากันเป๊ะนะครับ 42 42 42 42 ข้อนี้เรียงจากน้อยไปหามากเหมือนเดิม อยู่ในโจทย์ข้อที่ 3 นะ 3 ใหญ่ จากนั้นน้อยที่สุดคือเลขอะไรครับ เลข 16 เนาะ เลข 16 นะครับ เป็นอันดับที่ 1 เลยครับ แล้วก็เลข 17 เลข 18 18 ตัวคูณนะ แล้วก็เลข 21 เป็นอันดับที่ 4 ครับ ดังนั้นก็จะกลายเป็น 16 คูณ 42 มาอันดับแรกเลย แล้วก็เป็น42คูณ17ครับ16แล้วก็17นะแล้วก็18ก็คือ42คูณ18แล้วก็42คูณ21หรือ21คูณ42เนี่ยเราได้แล้วครับ ไม่ต้องรู้คำตอบเลยนะครับ มาข้อที่4เลยครับคราวนี้เปลี่ยนการเรียงไปเป็นการเรียงจากมากไปน้อยก็ไม่ต้องคำนวณเหมือนเดิมครับ จับจุดสังเกตเอานะครับใช้หลักการเดียวกัน แต่ตัวเลขอาจจะมีบางข้อที่ อาจจะยากไปไหม เหมือนข้อที่2เนี่ยครับ ที่อาจจะดูยากนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับเรามาดูข้อที่1ก่อนอะไรเป็นจุดสังเกตครับว่า สิ่งที่มันจะเป็นตัวหลักเดียวกันก็คือ84นะครับ ดังนั้นเราจะเห็น31นะครับน้อยที่สุด35แล้วก็40เรียงลงไปแต่คำตอบให้เรียงจากมากไปหาน้อยฉะนั้น40จะมาเป็นอันดับที่1เลยครับ เป็น40คูณด้วย84 40นะครับแล้วก็ต้องเป็น84คูณด้วย35ครับ35มันค่ารองลงมานะครับ และ31คือค่าน้อยที่สุดฉะนั้นเป็น84คูณด้วย31เนี่ยได้แล้วครับใช้หลักการเดียวกันนะครับ มาดูข้อที่ มันยากหน่อยเรามาดูข้อที่3ก่อน นะครับ เห็นไหมตัวเดียวกันไหม ตัวเดียวกันเลยนะครับ 1,900นะครับ02นะครับ1902เหมือนกันครับ เรียงจากมากที่สุด มันจะต้องเป็นตัวเลขข้างหน้าที่เยอะที่สุดก็คือ9 7 6แล้วก็3ครับ9 7 6แล้วก็3ฉะนั้น ข้อตัวนี้นะครับอันดับที่1เลยคือข้อแรกเลยนะครับอันดับแรกเลย ก็คือ9คูณด้วย1902ครับ97ใช่ไหม7ก็คือ1902เขียนให้ตรงตามโจทย์นะ โจทย์ให้1902มาก่อนแล้วก็คูณ7นะครับเอา7ไปคูณทีหลังเขียนให้เหมือนกัน นะครับแล้วก็เป็น6ครับ1902คูณ6ครับ และ เป็น3ครับแต่อันนี้เขาเอา3ขึ้นหน้านะครับ1902ข้อ2เว้นไว้มันคืออะไรมันจะมีตัวเลขไม่เหมือนกันเลยครับไม่มีตัวซ้ำกันครับ ไม่มีซ้ำกันเลยเนาะ อันนี้แต่ ไม่มีตัวซ้ำกันนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นว่า เห็นตัวเลข 60ไหมครับ 70 80 90 ครับ มันเรียงลำดับตามนี้ครับ 90 80 70 และ 60 ลองดูนะ ถ้า 90 เป็นไง 72 ก็มีความมากกว่า 63 และมากกว่า 23 และมากกว่า 12 มันจะเปรียบเทียบกันได้ทีละคู่ส่วนนี้นะครับ เป็นลักษณะตัวที่1นะครับ ตัวตั้งก็แล้วกัน และส่วนที่2ก็คือตัวคูณอีกตัวหนึ่ง มองไปอย่างนี้ก็ได้ ฉะนั้นนะครับ เราจะเห็นนะครับ ตัว 90 คูณ 72 นั่นเองครับ ที่คือเยอะที่สุด เพราะ 90 มันเยอะที่สุด และ 72 ก็เยอะที่สุดด้วยนะครับ ถ้าให้ 90 เป็นตัวตั้งนะครับ เยอะกว่า 60 เยอะกว่า 80 เยอะกว่า 70 และ 72 เป็นตัวคูณก็เยอะกว่า 12 เยอะกว่า 63 และเยอะกว่า 23 นะครับ พิจารณาให้เป็นตัวตั้งไว้ก่อนงั้นเดี๋ยวขีดเอาไว้นะ จะให้ตัวตั้งเป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ ตัวตั้ง ดังนั้นเราก็เห็นว่าตัวตั้ง 90 เยอะที่สุดนะครับ 72 ก็เยอะที่สุดด้วย ต่อไปมันคืออะไรครับ ตัวตั้งเยอะที่สุดก็คือ 80 ครับ ก็ได้ 80 และ 80 ก็ไม่มีซ้ำนะครับ 80 ไม่มีซ้ำเลยนะครับ นั้นตัวคูณของมันคือ 63 มันก็มีค่ามากกว่า 23 ด้วยนะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็ตอบ 63 ครับ คูณนะ คูณ 63 แล้วก็ 23 คูณกับ 70 นะครับ อันนี้เราเข้าใจหลักคิดแล้วเนาะนะครับ ให้มองตัวหนึ่งเป็นตัวตั้งนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบตัวตั้ง แล้วมองอีกชุดหนึ่งเป็นตัวคูณนะครับ เราจะมองเห็นได้ชัดมากขึ้น เหลือตัวสุดท้ายคืออะไรครับ 90 80 70 90 80 70 เหลือ 60 ตรงนี้นะ แล้วก็คูณกับ 12 ครับ 12 เขียนตามโจทย์มันต้องเป็น 12 คูณ 60 นะครับ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้า 193 นะครับ เสร็จแล้ว